เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เราไปกันต่อเลยค่ะพี่หนุ่ม
ครับน้องนิสลาฮะยี่สิบหกที่จังหวัดระยองเขามีงานนะครับก็คืองานเอ่อเป็นงานที่ระลึกถึงท่านสุนทรภู่นั่นเองบริเวณที่อนุสาวรีย์ของท่านสุนทรภู่
อะไรคะ ค่ะ
ก็อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองงานนี้จัดยี่สิบหกน้องนิสลาฮะก็จะมีพิธีบวงสรวง ดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่เนี่ยน้องนิสลา
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจน้องนิสลาฮะ
อืม
เขาจะมีการประกวดผีเสื้อสมุทร
อ้าว ซะงั้น
อันนี้ คืออยากรู้ว่า
<chuckles>
ว่าเอ๊ะคนที่มาแต่งตัวเป็นผีเสื้อสมุทรเนี่ยคือจะต้องรูปร่างแบบไหน
อา ใช
แล้วหน้าตาจะต้องเขียนอันนี้เนี่ยถ้าพี่หนุ่มว่านะถ้าโปรโมทให้ดีๆแล้วจัดงานให้แบบเป็นยิ่งใหญ่นะพี่หนุ่มว่ามีคนไปนะครับอันนี้
่ เหมือนธิดาช้างไหมพี่หนุ่มว่า
ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่า
เออแต่อันนี้ก็จะแต่งตัวแบบเป็นผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์เนาะ
เออเป็นยักษ์กันนะอืมอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีขบวนแห่ในเรื่องของตัวละครที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้
อืมค่ะ
ในวรรณในวรรณคดีเรื่อง เอ่อ พระอภัยมณี
ค่ะ
อย่างพี่หนุ่มนี่เป็นได้ไหมเนี่ยพระอภัยมณีอ่ะ <laughs> แหมรีบบอกเลยอันนี้งานหนึ่งเขาจัดเขาจัดยี่สิบหก
ไม่ได้อ๋อ ใช่ <chuckles> แต่แต่ อ่า
อืม อีกงานหนึ่งนะครับก็แน่นอนว่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า
ค่ะ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ก็อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนั่นเองก็คืองานแห่เจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดสมุทรสาครอันนี้ก็ไปกันได้
ค่ะ อือฮึ
ยี่สิบหก เหมือนกันเขาเริ่มกันตั้งแต่ตอนเช้าๆก็จะมีพิธีแห่อย่างที่บอกเนี่ยครับก็คือรอบในแม่น้ำท่าจีนนะครับ
อือฮึ
ส่วนในช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธี การแห่ในช่วง ด้านบนคือบนบกนั่นเอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็น่าไปเหมือนกันเรื่องของเอ่อพิธีแห่ของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อือฮึ
ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ค่ะ
งั้นสองงานสามงานเสียดายว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายไปแล้วอะ
อะไรล่ะ
เรื่องของผีตาโขนนะสิมิสลาม
อืม ที่ไหนที่ไหน
จัดที่ด่านซ้าย
อ๋อ จังหวัดเลย
ที่ด่านซ้ายเมืองเลยอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งงานที่เขาสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้ ชาวเขาเรียกอะไรฝรั่งก็ชอบ
อืม
คนไทยปัจจุบันก็ชอบเพราะว่าผีตาโขนที่เขาจัดขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้วันสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
น้องศิลาก็จะมีผีเด็กๆผีเด็กๆก็จะสร้างความบันเทิง
อืม ค่ะ
ผีผู้ใหญ่ก็จะทำดูสูงใหญ่เลยนะครับ
อา
แต่นี่การการที่จะมาทำหน้าผีตาโขนเขาใช้เขาเรียกอะไรหวดหรือเปล่าฮะ ที่ที่นึ่งอ่ะที่นึ่งข้าวเหนียวอ่ะ
ๆใหม่สาบอืมๆ อา ๆ ๆหวด
แล้วก็มาแต่งใช่ไหมครับอันนี้เรื่องราวต่างๆของตำนาน
อือฮึ
ผีตาโขนก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เรื่องของพระธาตุศรีสองรัก
อาใช
อันนี้ก็น่าสน่ ใจแล้วก็วัดเนรมิตวิปัสสนา
อือฮึ
อันนี้ก็น่าไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่มาบอกว่าตอนนี้มีงานอยู่สามงานแล้ว
ค่ะ
แต่น้องนิสลาฮะเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาบอกว่าหลายๆที่เนี่ยคนอยากเดินทางไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสถานที่บางสถานที่เนี่ยราคาที่พักเนี่ยจะถูก
เพราะ อาใช่
อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วว่าวังน้ำเขียวเนี่ย อยากให้ไปในช่วงนี้ถ้าคุณไปช่วงที่เขาเดินทางท่องเที่ยวกันเยอะๆเนี่ยราคาที่พักจะแพง
ใช่แล้ว
แล้วที่ช่วงปากช่องขึ้นเขาใหญ่ตอนนี้ที่พักก็ถูก
อือฮึ
งั้นคุณอย่าปล่อยให้โอกาสนี้มันพลาดไป
ค่ะ
ถ้าพลาดโอกาสอย่างนี้ในเวลาคุณจะไปเที่ยวเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ราคาที่แพงยกตัวอย่างสมมุติว่าราคาห้องพัก สี่พันห้าร้อย บาทสมมุตินะครับ
อือฮึค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาลดราคาเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นั่นสิ
ถูกไป สองพัน กว่าบาท
ค่ะ
น้องนิสลาถามว่าราคาที่เรานอนเนี่ยต่างกันแต่ห้องพักที่เรานอนเนี่ยเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมอะ
เหมือนกันสิ
อ้าว ใช
เพราะว่าเขาใช้ห้องราคา
่
สี่พัน มาลดราคาลง
อือฮึ
งั้นคุณต้องไปที่นี่เลยฮะ call center หนึ่งหกเจ็ดสอง
ว่ามีที่ไหนบ้าง
อืมอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไว้เรื่องของทุ่งดอกกระเจียว
ว่า อ๋อ ใช่
ที่ไหนน้องนิสลา
ชัยภูมิบ้านพี่
ชัยภูมิที่อำเภอเทพสถิต
ค่ะ
พี่หนุ่มถามมาแล้ว
ว่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโอ้พักพวกไปกันมาโอ้บอกต้องเที่ยวไปกันเยอะเลยตอนนี้
อื ม ค่ะ
งั้นบอกเลยนะครับว่าวันนี้วันอาทิตย์คุณฟังคุณไปวันจันทร์หรือวันอังคารก็ได้
อือฮึ
ไปวันธรรมดาวันธรรมดาจะดี
ค่ะ
ไม่ต้องไปรีบไปเร่ง
อืม
ไม่ต้องไปแย่งกับใคร
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าไปเที่ยวต้องอย่าลืมนะกล้อง
อ๋อ ใช่
กล้องเนี่ยลืมไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม ถูกต้องฮะ
อืม
อันนี้เห็นไหมวันนี้ได้โอ้โหหลายงานมากเรื่องราวต่างๆตรงนี้นะนุสลาฮะก็น่าสนใจนะครับนุสลาอย่างนี้นะที่จริงเนี่ยพี่หนุ่มก็จะมีหนังสือมอบให้สิบท่านก็เดี๋ยวรอเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกัน
ใช่ อา
นะครับเรื่องราวต่างๆของหนังสืออนุสารณ์อสทเนี่ยพี่หนุ่มขอไปแล้วล่ะสิบ
อืม
สิบเล่ม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราติดตามกัน
อืม สัปดาห์หน้าดีกว่านะครับอืม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้ขอทิ้งคำถามไว้นะคะว่าในรายการหรือว่าสถานีของเราเนี่ยมีการนำเสนอเรื่องราวของการเข้าชื่อเสนอกฎหมายกันนะคะ
ครับ ได้ ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
งานนี้มีคำถามอยู่ว่า
เป็นไงฮะ ว่า
ผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าประชาชนทั่วไป
ครับ อืม
มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายในรูปแบบใดบ้าง
ครับ
หนึ่ง เป็นร่างพระราชกำหนดค่ะ สอง ร่างพระราชบัญญัติ ตอบคำถามมานะคะว่าเป็นรูปแบบใดถ้าเกิดรู้คำตอบแล้วเขียนมาถึง
ครับ
เอ่อ คำตอบมาได้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา
ครับ
ถนนอู่ทองใน
อืม
เขตดุสิต กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ค่ะนะคะ
ครับ
ใครที่ได้รับรางวัลจากทางสถานี คุณก็จะรู้ว่าคุณเป็นผู้ที่โชคดีหรือเปล่านะคะอ่า
อืมอันนี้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 ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆบางทีบางครั้งเนี่ยเราฟังในสถานีวิทยุแต่ละสถานีเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งต่างๆเช่นเดียวกันที่สถานีวิทยุรัฐสภาแห่งนี้ก็มีสิ่งดีๆที่มอบให้แก่ผู้ฟังของเรานั่นเองครับ
ใช่ ใช่ อ่ะ นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพี่หนุ่มเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
อ่ะ ครับ
อย่าลืมติดตามเราทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
เราส่งคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ